สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่สถานี ชุมพรที่เพิ่งสร้างเสร็จใหม่ใหม่ครับ ซึ่งวันนี้เขาเปิดใช้ เรียบร้อยแล้วแต่ก็ก็เปิดใช้หลายวันแล้วนะครับผมเพิ่งรู้ ตอนนี้ผมก็อยู่บนขบวนรถ สี่สี่ห้า ชุมพรหาดใหญ่ ระหว่างนี้เราก็ชมวิวแบบยาวๆฟรีๆกันเลยนะครับ เป็นบรรยากาศยามเช้า ที่หาดูได้ยากนะครับบนขบวนรถไฟ ซึ่งคนที่ขึ้นรถไฟขบวนนี้เท่านั้นหรือขบวนต่างๆเท่านั้น ที่สามารถมองเห็นวิวยามเช้าที่สวยขนาดนี้นะครับ ระหว่างนี้เราก็หลีกทางให้ขบวนรถด่วนที่สถานีท่าฉางนะครับที่ท่านมองเห็นไฟแวบๆนั่นคือสถาคือ รถด่วน ที่เราหลีกทางให้นะครับ และตอนนี้เรากำลังรอหลีกทางให้ขบวนที่สอง ที่กำลังจะมานะครับ หลีกทางทีเดียวสองขบวนเลยนะครับ ขบวนนี้เป็นขบวน สี่สี่หก หาดใหญ่ชุมพร และตอนนี้ขบวน สี่สี่หก ชุมพรหาดใหญ่กำลังผ่าน สถานีช่องเขา อำเภอร่อนพิบูลย์จังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งอีกสักครู่เราก็จะได้เข้าอุโมงค์ช่องเขากัน และเราจะได้ชมบรรยากาศภายในอุโมงค์ นะครับ ตอนนี้ขบวนรถกำลังเข้าสู่ อุโมงค์แล้วนะครับ คือตรงจุดนี้เขาเรียกว่าอุโมงค์ช่องเขา ซึ่งอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ซึ่งขบวนรถทุกขบวนจะผ่านช่องเขา จุดนี้ทุกขบวนนะครับ หลังจากเราออกจากช่องเขามาแล้วนะครับ เราก็มา จอดหลีกทางให้ขบวน สุไหงโกลกสุราษฎร์ธานีกันนะครับ แต่หลังจากนี้ท่านก็คงจะได้ไม่รับได้รับชมแล้ว ก็เบ็ดหมด ถ้ามีโอกาสจะทำคลิปให้ชม ภาคต่อไปครับ